ยหน้ายังตัวตุ่นนี่มึงเนี่ย อืมอีอึงอึงสามไหมึงน่ะ
Conspiracy, but it's the kind of conceit that's actually real.
อืม
It's like
พวกที่กินโชว์เขาใช้มือกินทั้งนั้นแมนบ่จ้าดีครับ ดีค่ะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
Okay, but uh, for those of you who might not know what's going on here, the reason why we
หวัดดีจ้า มาจ้า แม่ก็กินเหลือปลาหมึกชิ้นหนึ่งกับกุ้งหนึ่งตัวจ้า
been affecting all channels that are critical of the C C P,
แม่กำลัง อ่า จัดการกับไอ้พวกโลกสวยอยู่นี่จ้า
time. And it's a bit too coincidental to just brush aside and say, oh, you know what, that's just the algorithm or something.
เออ อืม
Yeah, yeah.
แม่หนิงคิดว่าแม่หนิงเป็นคนทำอาหารก็สะอาดคนหนึ่งนะ
Uh, the drop of about, I
พี่แม่บ่ได้เป็นคนเฮ็ดมาลุยซุยปูดไปทั่วไปทีบเด้
seventy-two.
แม่ทำอาหารให้ดูด้วยเวลาแม่ทำอาหารน่ะ
Uh, so seventy-two percent
แม่ก็ว่าแม่เป็นคนทำอาหารสะอาดคนหนึ่งอยู่นะเพราะเราทำกินเองใช่ไหม
when I when I wrote the article, I wrote an article
เออมันเป็นนิสัยอุปนิสัยเราอย่างนี้เขาก็กินเนาะก็เฮ็ด
did a video about this.
คิดว่าเฮ็ด ทำดีที่สุดแล้ว
I had people reach out to watch both of us and China Uncensored as well,
นะ เออ นั่นแหละ หมดสวยเลยใช่
saying that they not only watch every one of my videos, but they sometimes they watch them more than once
ไหม แม่ ไม่ห่วงสวยเลยจ้าตอนนี้ ไม่ได้ห่วงสวยเลยจ้า
out, and they hadn't seen my videos since the election.
เออคุณเสรีน่ะ <laughs> พี่เสรีไม่ได้เจอกันตั้งนานพี่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่
And they actually talked about it Wow. Only about forty years old. I'm not retired yet.
อืม
Yeah.
กำลัง จัดการกับไอ้
So, you know, but you, uh, you got some of the same feedback.
อวตาร อยู่จ้า จัดการกับอวตารอยู่จ้ามา กวนประสาทจ้า
You know, I'm a long-term YouTuber, and I've been doing this, uh, so have you guys, for
อืม แม่หนิงไม่ค่อยสนใจใครหรอกจ้า
I don't know. I started, I started in earnest
กวนมากวนกลับจ้า
So it's a long time.
อืม
And you get to learn how it works.
มาหินมาหินก็กลับ
And you see, hey, you can tell that your views are starting to dip.
ด้วยหินจ้า
It's time for you to
มาด้วยความรักก็กลับไปด้วยความรักนะ
up and maybe make more engaging content, change your thumbnails, maybe you're not hitting the mark, maybe you're doing something your audience doesn't like.
จ๊ะ อ่า มาดีก็ไปดี เลยจ้าเออ แม่หนิงก็สวยตลอดเลยแล้วจ้าหล่อเหลาเอาการ
You know what's going on.
สวยตลอดอยู่แล้วล่ะจ้าแม่
Good, let's change it up, and you can use
เออ สวยความสวยแม่ฝากธนาคารจ้า
But when it suddenly is just like ten out of ten
<laughs> ความสวยแม่หนิงฝากธนาคารไว้แล้วถามน้องคิง สิ
tells you out of ten how well your latest video did.
อืม
You're like, wow, I just hit a ten out of ten.
<laughs> ใช่ไหมเออ
I must have done something really bad. I gotta fix this.
อืม
Next one you put out, another ten out of ten. You're like, what is going on? That's just unprecedented.
The episode that came out on China Uncensored today was ten
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เสรีจ๋า
Good. If you say that.
You're
It,
Yeah, yeah.
it's
อะไรอีกเนี่ย
<laughs> ten out of ten is not good.
To the uninitiated, it's the worst. Yeah, yeah, but it means the worst.
เออ อันนี้ก็มาประสาทอีกแล้วนี่มากวนนะ นี่
ten out of ten, and then another ten out of ten.
เออ
That's not
บ้านใครเขาทำกันแบบนั้นล่ะ
not normal. And we
อันนี้ก็มากวนได้นี่
our
<laughs> ใครจะไปทำอย่างแบบนั้นเออเอาก้มหน้ากินก็หมาตัวน่ะก็มีแต่หมาแหละกินแบบนั้นน่ะใครจะไปกินใครจะไปบ้าแบบนั้นล่ะบันทีนี่เออใครจะมาบ้ายุแบบนั้นโอ้ผีบ้าตอนนั้นเออสงสัยต้องให้หล่อเหลาเอาการทำให้ดูเลยได้นี่ หน้าขมำใช้หน้ากินได้จั่งใดเนาะโอ๊ยเนาะเอาคิดไป เอาอีหลีเด้ผู้ใดสิมาหากินแบบนี้เนาะกินแบบนี้ก็หมากินตัวเนาะโอ๊ยเนาะอืม กินข้าวกับไอ้นั่นตำตำจ้ะ ล่อเหลาเอากัน คิดไปหันเอาแม่คิดไปไกลตัวแม่คิดไปไกลตัวคิด เป็นคนคิดสองสองสั้นสามสั้นพุ่นเด้เออ อืมคิดไปคนละแนว <chuckles> ล่อเหลาเอาการส่ายหัวเลย เออ คิดไปทั่วคิดไปคนละแนวอีกเด้แม่หนิงอ่ะอืมนั่นล่ะจ้ะโอ้ยประสาทอีหลีเด้เออแต่ละมื้อแต่ละเดย์ยังวะแต่ละมื้อแต่ละเดย์เด้เด้เนี่ยพี่อัน <chuckles> แต่ละมื้อแต่ละเดย์พี่อันอ่าเสรีจ้ะแต่ละมื้อแต่ละเดย์เจอแต่เหตุการณ์เด้จ้ะเออเจอแต่เหตุการณ์จ้ะอืมแต่ละวันนี่เจอเหตุการณ์คนมาป่วนตลอดจ้ะ <chuckles> กำลังสูนก็เลยสิโดนลูกหลงอีก <chuckles> กิ้งจัง กิ้งจังเบรกเบรกรอเราเอาการไว้ก่อนนะแม่กำลัง แม่กำลังอันอันกำลังศูนย์ <chuckles> ศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงได้ลูก <chuckles> โดนโดนลูกหลงโดนลูกหลงบ่ฮู้โตอีกว่าโอ๊ยผมมาดีเด้แม่ผมมาดีเด้ <laughs> ผมมาดีแม่ว่าซั่นโอ๊ยแม่ดีใจเบิดล่ะทุกคนมาน่ะ ทุกคนมาหาน่ะแม่หนิงมีความสุขทั้งนั้นแหละ แม่ถึงบอกว่ามิตรภาพในต่างแดนน่ะ มันมิตรภาพน่ะ มันหาไม่ได้ง่าย ๆ พอพอได้มาแล้วเราก็อยากจะรักษาไว้จั่งซี้นะทุกคนเออบ่แม่นว่าอุ๊ยแม่หนิงสิไปหาวีนคนไปทั่วเด้รอเหลาเอากัน <chuckles> แม่บ่ไปวีนผู้ใดดอกจ้าแม่น่ะ แต่ว่าเวลาผู้ใดมากวนประสาทแม่นี่แม่จัดอีหลี แม่บอกแล้วเด้แม่แม่บ่ปล่อยแม่บ่ปล่อยผ่านนะจ๊ะแม่หนิงเป็นคนบ่ปล่อยผ่านจ้ะอีหลีจ้ะ
Use Kayak to compare hundreds of travel sites at once?
บ่ค่อยปล่อย ผ่านเพราะว่า <chuckles> สวัสดี
I looked at the thing myself.
พี่ชูก็มาช่วงที่น้องโมโหอยู่ตลอด